ครับ อาหารกลางวันบ้านๆ วันนี้ฮะเป็น กะเพราหมูสับไข่ดาวครับ คุณแม่ตุ๊กตาจะทำเอง <laughs> นะครับ ก็เริ่มใส่ตั้งแต่พริกกระเทียมที่ตำโขลกไว้นะครับ แม่ตุ๊กตาโซโล่เองครับ แตงเผือกครับแซ่บแน่นอน แล้วก็ใส่หมูสับลงไปนะครับ กลิ่นหอมมากครับ ปรุงรสครับ ซอสหอยนางรมนะครับ ที่ใส่น้ำขลุกขลิกลงไปหน่อยนะครับ ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสก็แล้วแต่ชอบนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปหน่อยฮะจะได้น่ากิน เสร็จแล้วก็ใส่ใบกะเพราเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกะเพราหมูสับไข่ดาวนะครับ นี่มีไข่ดาวตรงนู้นนะครับ นี่ฮะ เมนูสิ้นคิดคลาสสิกง่ายๆครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ